มากินข้าวแลงนำกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ได้กุ้งทอดกระเทียมมาเด้อจ้า กับข้าวสวยฮ้อนๆ เนาะค่ะพี่น้อง เหยาะน้ำปลาลงไป มื้อนี้ก็บรรยากาศฝนตกเนาะ เลิกงาน เฮาก็มากินข้าวนำกันเนี่ย หัวกุ้งเฮาก็ไปทอดใส่นำกัน แล้วก็แกะออก มันสิมีมันอยู่ตรงหัวมันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เวลาเอากินกับข้าวแล้วบัดนี้เหยาะน้ำปลาลงไปนี่มันสิเป็นนัวๆ ใส่กัน มาแซ่บๆ นำกันเด้อจ้า ทางพี่น้องนี่หยังกินน้อ ข้าวก็ฮ้อนๆ แล้วเป่าแหน่จักหน่อย บรรยากาศยามมื้อแลงเนาะค่ะ กินข้าวแล้วก็นอน เฮ็ดงานมาเบิดมื้อแล้วก็เมื่อยเบิดมื้อ พักผ่อน ได้อาหารแซ่บๆ กุ้งตัวใหญ่ๆ เด้อค่ะพี่น้อง เนื้อนี่สิเป็นหวานๆ เด้ กับกระเทียมเจียวหอมๆ มากินนำกันแซ่บๆ จ้า